กราบสบายดี สวัสดีจ้า สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบกันคือเก่าพี่น้องเอ๋ย กับช่องน้องอัมพี่น้องเอ๋ย คนใดที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัมพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้อยู่ครอบครัวพ่อลูกหกคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าพ่อกับแม่เพิ่นไปเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ๋ย ยังแต่เด็กๆ เฮามาเบิ่งกันว่าเขาทำอะไรกันเนาะ แล้วก็มีของมาฝากด้วย ได้วุ้นมาฝากเด็กๆ ทำด้วย น้องอัมเอง สบายดีน้องแนน
สบายดีป้าลุง
โดย จะไปไสนะลูก ยั่วน้อง น้องแคนสบายดี โดย น้องหยังนี่ ฮะ
น้องนัน
น้องนันสบายดีลูก โอ้ย
สบายดีป้าลุง
<laughs> โอ้ย อาย แพตตี้ สบายดีลูก จ้า
สบายดีพี่น้อง
โดย
น้องพาลุยพี่น้อง
แม่น มาคือเก่าพี่น้องเอ๋ย
พ่อเพิ่น พ่อกับแม่เพิ่นไปอันเกี่ยวข้าวพี่น้อง
แม่นแล้วจ้า
เหลือแต่เด็กๆ เอาน้องอยู่
กินบ่วุ้น
ไผสิกินวุ้นลูกหล่ะ
หึ ไผสิกิน
มา ข้อยสิแจก
ว้าว ได้วุ้นมาฝาก
น้องอัมเอาวุ้นมาฝาก
จ้า มาฝากเด็กๆ
<laughs>
น้อย ขอบใจเด้อป้าลุง
น้องนั้นลูกหล่ะ ขอบใจเด้อ
เออ ยั่วลูก
น้องแคน
อุ้ย น้อย
นี่
เอาโตมีบ่วงนะลูก
มีบ่วง เอามา นี่ไว้ให้เอื้อย
บักนั้นก็มี
เหลือสองอันไว้ให้เอื้อย
แม่นละจ้า
เอื้อยกับแม่ แกะให้น้อง มา มา ป้าแกะให้ลูก
ป้าแกะให้ลูก กินยังบ่เป็น
ขึ้นมาพี้ ขึ้นมาพี้
ขึ้นไปนำป้าไปลูก จะขึ้นได้บ่ เอาขึ้นไปนอนลูก
มาป้า
แล้วน้องอยากนอน
มาพี้ ขึ้นได้บ่
<laughs> เอ้า
มาพี้ลูก มาพี้
มาให้ป้าโจมขึ้นลูก บ่ได้ บ่ยอมได้
บ่ได้ยอม ลูกเขาเจ้า
อยากขึ้นเอง ลูกเขาเจ้าบ่คือลูกเฮาได้ ไผมัดจอกให้น้องแพท หึ
มัดให้
กินข้าวแล้วบ่หรือยัง ยังบ่กินข้าว กินแล้ว
ต้มหมี่
แซ่บบ่ลูก
เก็บไว้ลูก
มื้อนี้กับมื้อนั้นตัวใดแซ่บ หึ ผัดหมี่
ผัด อ๋อ บ่ละน้อย
น้องมันน้อง
กินไปแต่แซ่บขนม
แซ่บบ่ลูก น้องนั้นแซ่บบ่ลูกหล่ะ
ดักกินอยู่ในผู้เดียว
มื้อนี้กับมื้อนั้นโตใดแซ่บลูก
มื้อนั้นก็แซ่บ มื้อนี้ก็แซ่บ
มื้อนั้นก็แซ่บ มื้อนี้ก็แซ่บ
หยอกกินเป็น หยอกกินเป็นได๋เพิ่น มื้อนั้นก็แซ่บ มื้อนี้ก็แซ่บ บ่ได้ลงเกี่ยวข้าวบ่ บ่มีเกี่ยว
เคยบอก บ่มีเกี่ยว
บ่มีเกี่ยวให้
พ่อกับแม่บ่มีเกี่ยวให้
มีเกี่ยวแต่สองดวง
พ่อกับแม่ก็อยากเกี่ยวแน่ บ่อยากเกี่ยวแน่
ย่านฝนบ่ ของมื้อนี้ก็ครึ้มๆเนาะ
ครึ้มมาอีกแล้ว
แม่น แซ่บบ่ลูก หนานเอ้ย แซ่บบ่ลูกหล่า บ่ปากว่าซั่น ลงไปอยู่นำอันป้าเด้อ ป้าสิเฮ็ดให้กินหลายๆ ลงบ่ ลง <laughs> มื้อหน้าสิผัดหมี่มาสู่กิน คันบ่ได้เมือป่า หึ เฮ็ดขายไผสิซื้อลูก <laughs> ย่านว่า ว่าซั่น เอ้อ โต
กินงับงับ
กินโลดลูกหล่า
แซ่บบ่น้องหนาน
บ่ฮู้หยังเลย
ไปเบิ่งห้องน้ำเด้อพี่น้อง
แล้วล่ะบ่
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
เข้านั่งได้แม่นบ่บาดนี้
เข้านั่งได้ก็คือสิมื้ออื่นพู้นแหละ
เออ
แล้วก็เทหน้า แล้วก็บอกพี่น้องแน่ อันสังกะสีกับอันหัวหน้าห้องน้ำมันยังคือติดกันแท้ว่าซั่น
เจ้า
หัวหน้าเพิ่นบอกแนวนั้น มันก็เลยติดกัน
แม่น เดี๋ยวเฮาก็เอาฮางดินใส่ แล้วก็น้ำมันก็บ่โจกลงใส่อัน
ฮางดินก็บอกเพิ่นว่าเอาไม้ไผ่บ้านเอา สบาย มันจั่งบ่ได้เสียเงิน อันใดที่ประหยัดได้ก็ประหยัดเอา ที่ว่าไม้ไผ่บ้านลำใหญ่ๆน่ะ ผ่าแล้วก็เฮ็ดฮางดิน
เออ เอาแบบนั้นเนาะ
แบบนั้น
มันจั่งบ่เสียเนาะ บ่เสียเงินอีก
จั่งบ่เสียเงิน
แซ่บบ่ลูก
แซ่บนะ
<laughs> ไปเบิ่งห้องน้ำกันพี่น้อง
แพตตี้ พาป้าอัมไปเบิ่งห้อง
น้ำ ป้าแพตตี้ ไปเบิ่งห้องน้ำไป เข้าได้แล้วบ่หรือยัง เจ้าคือได้ใส่ชุดงามแท้มื้อนี้ ได้ใส่เสื้องามแท้ โอ้ เทหน้าห้องน้ำคักแน่เนาะอันนี้นะ มาแบบเซอร์ไพรส์เลยพี่น้องเอ้ย น้องอัมก็ยังบ่ทันได้ฮู้เลยว่าแผนการเขาเจ้าสิเฮ็ดแบบใด มาแล้วก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะ เอ้า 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 ว่าสิดึงออก ดึงออกบ่ได้ เออ เข้าได้แล้วเนาะบาดนี้พี่น้อง สบายหายห่วงบาดนี้ อันฮางลินนี่เพิ่นว่าสิให้เอาไม้ไผ่บ้านมาใส่ว่าซั่น
มันแห้งก็เหยียบเข้าไป
มันแห้งนะจั่งเหยียบเข้าลูก มันบ่แห้งอย่าเหยียบเข้าเด้
มันสิล่ม
ล่มเด้ ดีใจบ่ลูกได้ห้องน้ำน่ะ
ดีใจ
ดีใจ เจ้าเคยเข้าบ่ บ่เคย ฮักษาความสะอาดเด้อลูกเด้อ เป็นแล้วบ่เขียนหนังสือน่ะลูก เป็น
ได้ 10 แถว
ได้ 10 แถว อันนี้นะฮักษาเด้อ บ่ให้งัวมาใกล้เด้อ ย่านงัวเหยียบท่อแตกเด้อ
มันแตกออกแค่ของทางข้างนี้
หึ
เฮ็ดใหม่
มันแตกออก มันเป็นหยังมันคือแตกลูก
แตก มันหักออกแต่มื้อวานนี่ ท่อมันน้อยโพด
ท่อน้อยโพดแล้วมันหักออก
ได้ในตัวใหม่เด้อ
เออ ตัวนั้นบ่ลูก ลาวเป็นว่าวได้พี่น้อง ก็เลยเอาท่อใหญ่มาใส่บ่ลูกหล่ะ เออ ไผ หึ ไปไสลูก หึ อย่าเข้าไปเหยียบเด้อลูกเด้อ มันแห้งแล้วเฮาจั่งเข้าอัน ไปถ่ายใส่ลูก มันบ่แห้งเฮาบ่เข้าได้ลูกเอ้ย มันบวบลงหั่นเลย เขาเจ้าบ่มาเฮ็ดให้ใหม่ได้ ทางเทิงก็ได้ บ่แทกอีก บ่มีช่องลมพี่น้องเนาะ แต่แบบนี้แหละเนาะ คงเฮ็ดแบบง่ายๆ แบบอยู่เถียงนาประมาณนี้แหละเนาะ ฟ้าวเข้าฟ้าวออก บ่ได้อยู่ดน เข้าไปเบิ่ง ขึ้นไปเบิ่งน้องโดนัท นอนแล้วบ่หรือยัง ยังบ่ทันฮอดโดนัท มาเบิ่งก๊อกเพิ่นกะเทคักแน่พี่น้อง เออ เปิดนี่ไหลจวกๆ แล้วเนาะลูกเนาะ โอ้ เออ อันนี้น่ะเหยียบได้แล้ว เห็นแต่ฮอยรถถีบเนาะ น้องแพทบ่
มันเอามาละ
เปิดน้ำไหลจวกๆ บ่ลูก ไป ขึ้นเทิงหาน้องปะ หลับแล้วพ่อ
เฮากำลังสิลงไปตลาด
<laughs> น้องหลับจั่งลงไปกินลูกหล่า นั่น ตาซังเนาะ
คันบ่หลับนี่แล้ว มันก็นอน ตายังมืนตา
ยังมืนตา
แม่ แตนคือเอาไปเสี่ยงไว้ในหั้น
ปูนอนแล้วบ่นี่นะ ปูแล้วเป็นแนวใด นุ่มบ่
ปูที่ต้น
ปูแต่ต้นนี้ นุ่มบ่ นุ่ม
มาแค่น่ะ เอาตัวนี้
ตัวนี้นะ
โดย
สีแดงนี่
จองไว้ก่อนแม่
อ๋อ
ต้องเงินคือซื้อ
เปิดอยู่บ่วิทยุเนี่ย
เปิด
วิทยุน้อย
ค่ำก็มีแต่คนอยากฟังข่าว ก็เลยเปิดข่าว
เออ ค่ำก็มีแต่คนอยากฟังข่าว เจ้าก็เปิดข่าวให้ฟังเลยแม่นบ่ โอ้ หลับแล้ว โยนซื่อๆ ลูก เอานอนก็เอานอนขด เฮาสิแปงให้ก่อนพี่น้องเอ้ย มึงนี่นะ โดนัทน้อยนี่ พี่น้องเอ้ย มาวันนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัมพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็พ้อกันส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สบายดีเด้อ สวัสดีจ้า บ่ เห็นน้ององุ่นอยู่ไสลูก บ๊ายบาย